นี่มารุ่นหลานนะพูดตรงๆอันนี้ผมออกแบบเองนะครับเพราะมีความรู้สึกว่าอะไรดีนะที่ทุกเพศทุกวัยใส่ได้แต่ต้องไม่ใช่พระนะครับเขาคิดว่าน่าจะเป็นกำไลเขามีกำไลตะปูเขามีนู่นนี่นั่นกันนะเรามีไม้เท้าคุณปู่ก็เลยลองเอามาย่อให้โรงงานเขาย่อและดัดโค้งให้ผมดูนะครับนี่ถ้ายืดมาก็เป็นกำไลเป็นไม้เท้าคุณปู่เล็กๆอันนึงเลยนะครับตรงกลางวงนี้จะเป็นลายเซ็นคุณปู่ นะครับอยู่ในบล็อกเลยนะครับลายเซ็นหัวไม้เท้าเป็นอุณาโลมนะครับปลายไม้เท้าเป็นพอราชเดชตรงนี้จะตอกเลขกำกับคือเป็น serial number นะครับรันเลขต้องไม่ซ้ำนะครับจำนวนจัดสร้างต้องชัดเจนจุดแข็งของที่นี่เลยนะครับการสร้างวัตถุมงคลต้องสร้างตามที่ประกาศไว้ชุดนี้รายได้นะครับสร้างหอประชุมพันธรักษ์ราชเดชที่โรงเรียนวัดทางขึ้นแล้วก็คุณครูก็ขอภาพแบบนี้หนึ่งภาพเพื่อจะติดในหอประชุมให้น้องๆได้รู้ว่าหอประชุมนี้ได้จากการบริจาคของลูกหลานท่านโรงเรียนขอใช้มงคลนามว่าหอประชุมขุนพันธรักษ์ราชเดชทางเราก็อนุญาตเนาะ